ไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธาไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธา
มาและจ้ามาและจ้าปลาหมึก
ไปคนแค่นี้ดีกว่าเออ
หมึกจ้าปลาหมึก
ขายดีเหลือเกินเนี่ย
ไก่ไหม
จ้า
ไม่ใช่ไก่ที่ไอ้ปอน
เออ
หน้านี้มัน
ปลาคางลายครับ อร่อยมากเลยครับวันนั้นปลาจะดีมาวันนี้เราตกเองครับ
ส้มมันแกงส้มเนี่ย
นักล่าครับนักล่า แห่งหุมกรรม
นี่รู้จัก
สโลแกนเดิมครับ
ดูหน้าด้วยได้แล้ว
ปลาเพื่อนเราเท่ เราก็ได้ทำมาการตกปลาที่เกาะเสม็ดนะครับนี่ปลาทรายครับปลาทรายโลสามร้อยห้าสิบครับ
ตัวใส่ใส่ไว้เลย
นี่
เลีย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 นะเลียเลียได้
กลางทิมเหรอ
เลียได้เลียได้เลียตาเลยเลียตา
ปลาทรายปลาทรายปลาทราย
เอาไม่เพียงแม่งนี้เลย
นี่ครับ
เพียงแม่งปลาแดกเลย
ปลาทรายครับปลาทรายครับ
สดๆเลยครับ
สดจากนี้ก็ลงไปแดกกันเลยไอ้เหี้ย
จัดไปซาซิมิ
บอกรสชาติด้วยนะ
เป็นไงพี่อร่อยปะ
ต้องลอกหนังด้วยไอ้เหี้ย ไม่ต้องได้กินได้มันต้องลอกหนังด้วย เอ๊ะอร่อยต้องลอกหนังด้วย นี่ครับซาซิมิครับปลาปลาสายครับละพร้อมยัง
ผมพี่กินเลยไม่เอา ไม่เอาไม่ลองอ่ะ
ใส่แจ่วเลยใส่ไหมใส่ไหม
ใส่
เออโถดูด้วย นี่ครับ
สดกว่านี้เราไปแดกในทะเลอะ